อ่ะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก แน่งๆ มาท่านผู้ชม มาที่นี่ติ เฮ้ย ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปโค้งสุดท้ายแล้ว ปู่พญาเต่าอ่ะ เนาะครับเนาะ 1 ธันวานี่ ไป อยู่ลอห้วยคือเก่าล่ะ ลมว่อยๆ หนาวตัว ไปเจ้า พ่อทองแหล่คนแล ครับ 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 ไป เจ้า เรื่อยๆ ขึ้นหลังคายานะครับ ลมหนาวครับเด้อ นี่ เอา บ่าวทองแหล่คนเดิมพาหมู่เจ้ามา ขอโค้งสุดท้ายกับปู่พญาเต่า ผู้เพิ่น 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ เนาะครับเนาะ ไป เดือกแล้วละ มีหยังบ่นี่ อยู่ข้างหน้านี่ คู่เทียคือบ่เห็นเนาะ ตัวนี้ ครับ เสียงดังตัวเราไปเลย เบิ่งเด้อ มีบ่อยู่แถวนี้ โอ้ อ๋อ นี่เป็นทอยยังนอนเนี่ย อ่ะ เอาน้ำเพิ่นไป ผู้ชม ไปเรื่อยๆ ครับ พ่อทองแหล่คนเดิมพาหมู่เจ้า ศิลปินเดี่ยวเนาะ ยามหนาว ไปเจ้า ค่อยๆ ไปครับ ครับผม เบิ่งทางแน่ล่ะ เบิ่งทางตัวเนาะ ข่อยขับรถแม่นข่อยสิ เจ้าสิข่อยไปเบิ่งตั๊กแตนซั่นบ่ เจ้า โอ้ เจ้าสิข่อยเบิ่งหางมดแดงซั่นบ่ ไป ค่อยไปครับ นี่ครับ ยามหนาวลมเบืองคักเด้นี่ ไปเบิ่ง ไปฮอดปู่พญาเต่านี่ สิลมสิหยังบ่ ข่อยสิจุดเทียนไหว้เพิ่นได้บ่นอ เดี๋ยวก่อนครับนะ นี่แหละครับ ลมหนาวลมมาอีกแล้วนะครับเนาะ ลมมาอีก พูดไป นี่แหละครับ ตามทางแล้วนะครับเนาะ แววก็จะคือบ่เปิดไฟสูง เปิดอยู่บ่เว้ย เอา พูดครับ บ่ได้เด้อ บ่ฝีมือนี่ลงทางได้นี่ โอ้ ลงข้างทางได้นี่ พูด แม่นอยู่หรอวะ โอ้ย นี่คุยเนาะ จักแล้ว โอ้ ได้คุยดีกว่า ครับเนาะ นี่ เอ้ย ลมว่อยๆ อยู่ลอกห้วยนี่ โอ้ย ไปว่าจะพากคึบ นี่ครับเด้อ มาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าโค้งสุดท้าย พ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามาอย่างคักเด้นี่ นี่ครับ ฮอดไปหนอ นี่แล้ว โอ้ นี่แล้ว พอนะ จริงๆ บ่ทันฮอดเลย <laughs> อึ๊บ นี่แหละครับ ทีนี้เบิ่ง แต่ว่าพ่อทองแหล่นี่ ก็สิเลี้ยวรถเข้าไปเลยแหละวะ ไป พ่อทองแหล่เจ้า เลี้ยวรถเข้าไปรถ นี่ เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งไผกับไผเด้อ นี่ข่อยตอนข่อยเลี้ยวลงไปเด้อนี่ ข่อยม่อมบ่เนาะ ฝีมือบ่เจ้า โอ้ย ข่อยเรียกว่าฝีมือไผสิฝีมืออยู่นี่ ปึ๊บ ค่อยๆ เด้อ มันมีตอมีหยังอยู่นี่ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ค่อยขึ้นไป อึ๊บ หมดแรงตอนนี้ หมดแรงก็ โอ้ ขึ้นค่อยไป เอา ไม่ มันจะเทือนดอก โอ้ เอา รถเจ้าแล่อยู่แล้ว เจ้าแล่ แม่นอยู่ครับ ปึ๊บ ครับ ขออนุญาตบาดคำ ปู่พญาเต่า พ่อทองแหล่เอารถขึ้นมาจอดใกล้ๆ นี่ เนาะครับเนาะ เป็นก็เอิ้นว่าบังลม เว้ย เนาะครับเนาะ ไป ท่านผู้ชม มาว่ากันกันนะบัดที่นี่ ก็คักกันนะ ก็ปู่พญาเต่านี่ ไป ให้ผมลงรถลงลาซะก่อน คงสิตั้งหอยลอกหอยไล่ พาหมู่เจ้ามาขอโค้งสุดท้ายพุ้น เห็นบ่ นี่ ผมมาทันลงจากรถเด้นี่ นี่นะครับ เบิ่งจากก่อนเด้อนี่ นี่ ไป ผมต้องเรียกคนเดิม ครับ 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 ก็พ่อทองแหล่ก็ลงจากรถ ไป บัดที่นี่ ลงจากรถไปขอพร้อมกันพี่น้อง ท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายได้ดิ ไปท่านผู้ชม มา บัดที่นี่ มาขอพร้อมกันกันนะ โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ไปปิดเดียวเจ้า ครับ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มา บัดที่นี่ที โค้งสุดท้ายของปู่พญาเต่า ท่านผู้ชม มาเอาคักๆ กันนะ หมู่เจ้า ปู่พญาเต่านี่นะครับเนาะ ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่ ทีมงานหนุ่มเอิมมาตลอด ทีมงานหนุ่มอาร์มมาตลอด มา บัดที่นี่ มาไวเข้มไว ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม โค้งสุดท้ายของปู่พญาเต่า เว้ย เนาะครับเนาะ มา มาว่ากันคักๆ กันนะ อัน 1 ธันวานี่แหม เนาะครับเนาะ ทองแหล่เจ้า มาไวเข้มไวเลย แม่นอยู่ครับ ลมว่อยๆหนาหนาวหนาหยัง นี่ เอารถเขามาจอดใกล้ๆนี่ปู่พญาเต่านี่ บังลมตัว เชิญปู่พญาเต่ามาดื่มน้ำ ดื่มใน กับผู้ขาพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ลมลมด้วย เราก็ลืมไฟเด้อ บ่มีทาง อย่าล้มเลยครับเด้อ ปู่พญาเต่า เราบอกคุณล้มเลยครับนะ จะล้ม บ่ต้องเรียสิจุดเทียนบ่ได้ มันสิดับถวายปู่นะ แล้วครับเนาะ มาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาบอกมากล่าวมาบอกเพิ่นกันนะ สิมาขอเพิ่นจังได๋ บ่ต้องแลคนเดิมนี่ ขอเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่าแล้ว เนาะครับเนาะ บ่ต้องแลคนเดิม สามตัวและสองตัว หมู่เจ้า เดี๋ยวมันก็คักเรื่องงวด ที่นี่ผมสิเอากล่องเซียมซีใหม่ เอากล่องธูปใหม่นะครับเนาะ ลองของใหม่กันนะ มาท่านผู้ชม ขนาดล้มๆเลยนี่ แต่ว่า ห้วยห้วยห้วย ข้อยกำลังสิเว้าว่าเจ้าบ่ดับ ข้อยกำลังสิย่องเจ้าบ่หัน ขนาดล้มๆ เทียนบ่ดับเนี่ย สิดับมาดิบ่ นาน ข้อยว่าตัว บ่ต้องแลเจ้า อย่าย่องแหม ย่องเป็นไปทั่วตัว ปู่พญาเต่า เนาะครับเนาะ <coughs> มาที่นี่ผู้ข้าสิมาบอกมากล่าวปู่ มาขอโชคลาภเป็นโค้งสุดท้ายให้เอฟซีของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่พญาเต่าเนี่ยครับนะ ช่วยเหลือช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอด ปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภ ผู้ข้ามาย่ำใดกะสมพรปากคือให้เข้ากับที่ผมกล่าวไปแล้วครับเนาะ ขอขอบคุณปู่พญาเต่าอย่างสูงสุด มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งหยังมากมาย ขอเบิ่งคักๆ กันนะ ปู่พญาเต่านี่แหม โค้งสุดท้ายเด้นี่เนาะครับเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า ผู้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์ใจดีใจงาม 10 บ้านสา ห้าบ้านลือ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีทั่วโลก ของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม <coughs> หนีร้อนมาพึ่งเย็น มาขอโชคขอลาภ ได้ยินชื่อเสียงปู่พญาเต่า 10 บ้านสา ห้าบ้านลือ ใจดีใจงามนะครับเนาะ พ่อทองแหล่มาขอเที่ยวใดกะ ประทานเลขท้ายรางวัลใหญ่สามตัวและสองตัวให้แก่ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากไปต้อนเอฟซีผู้เพิ่นกำลังชม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เบิ่งปู่พญาเต่าอยู่นะครับเนาะ งวดนี้ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ผู้ข้าสิมาขอเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ขอเป็นโค้งสุดท้าย ปู่จัดให้เบิ่งคักๆ โลด ระหว่างเลขธูปกับเลขเซียมซีนี่ ก็เหลือแต่อัธยาศัยของปู่ดอกหว่านะครับเนาะ เลขเซียมซีสามตัวและสองตัว แล้วก็หลังจากพ่อทองแหล่กล่าวจบ ผมกล่าวจบก็สิขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าหนึ่งนะครับเนาะ เมื่อผมหวังว่า ปู่พญาเต่างวดนี้ แล้วก็ผมขอขอบคุณปู่พญาเต่าผู้เพิ่น มีอิทธิฤทธิ์ อุตส่าห์ผมมาบอกมากล่าวบ่ว่าลาวบ่ว่าน้อยปู่ก็ให้เขาไปตามๆกันเนาะครับเนาะขอขอบคุณปู่ย้อนหลัง ปัจจุบันนี้ก็สิขอขอบคุณปู่ล่วงหน้าคือเก่างวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2567ก็สิมาขอปู่คักๆละ3ตัวและ2ตัวนี่ให้ไปฝากไว้ต้อนเพิ่นคักๆกันนะเนาะครับเนาะ ผมหวังว่าปู่พญาเต่าสิโปรดประทานเลข ท้ายรางวัลใหญ่รางวัลที่1 3ตัวและ2ตัวให้แกผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านวัดในสวนของปู่พญาเต่า เชื่อมู่เจ้าว่ามันมาต้องให้มันนี่แหละครับว่าผมหวังว่า ปู่พญาเต่าสิเปิดประทานให้แกผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านวัดในสวนของปู่นะครับนะสาธุ มา ปู่ ผมสิขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปกระป๋องไม้นี่ให้ผู้ขาคักๆนี่ นี่แหละครับใส่มาเต็มๆอัดๆนี่ โชคกันนะ ครับนะปู่ พญาเต่าครับหยิบมาเดียวครับเป็นเลขไทยรางวัลที่1 1ธันวาคมพ.ศ. 2567เชิญครับเอาเดียวครับ ใส่ตักอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ย โยนใส่ตักว่านี่แม่ โอ้ย คือปิดยากเจ้า พอ นะทำการจุดทันที เบิ่งความกันตัวว่ามันสิให้จังใดนะนะครับเนาะโอ้ สุดยอดเลยเลยนี่ นี่นะครับเนาะ จุดธูปแล้วก็มาบัดที่นี่เป็นหน้าที่ของซีเซียม เซียมซีตัวนะครับเนาะ ปู่พญาเต่าสิไปโชว์อยู่นี่ เซียมซีสองตัวนี่ โว้ย เพิ่นถนัดตัวนะครับเนาะ ตรงๆ เลย ปู่พญาเต่านี่ เดี๋ยวจะเบิ่งงวด 1 ธันวานี่ มันสิเปรียบปานใด สิรู้ว่าไผเป็นไผแหมนะครับเนาะ ก็หาหม่องตั้งให้แม่พ่อทองแล เพิ่นก็หาอยู่นี่แหล้ว เดี๋ยวบอกข่อยยังมีแปลง เอานี่ละเฮา นะ มา ปู่ <coughs> ลงจากบัลลังก์มาหยิบเซียมซีคักๆ กันนะ สามตัวกับสองตัวนี่แหม ให้เพิ่นฮู้ว่าไผเป็นไผแหม นะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพบกัน อ่ะ ปู่พญาเต่าครับ ขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซีให้ผู้ข้า เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัวต่อไปนี้ บัดที่นี่ งวดประจำ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ปู่ หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 หมายเลข ก็หมายเลข 2 กับท่านผู้ชม หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 นะครับนะ เอ้ย หมายเลขของปู่ หมายเลข 2 เอาปู่ จัดหนัก ต่อจากหมายเลข 2 มา เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 อีกแล้วนะครับเนาะ ปู่เขาสิถ่ารอให้เลขทองแลคือนั่นมาแท้มาแล้วครับ อ้าว หมายที่ 2 ต่อจากหมายเลข 2 มา เลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่ 2 ต่อจากหมายเลข 2 มา ปู่พญาเต่าหยิบให้หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 ร่วมกัน 26 26 นี่นะครับเนาะ อ่ะ มาที่นี่ตัวตัดสินอย่างคัก ปู่พญาเต่า เอาให้เพิ่นคักๆ โลด 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ขออภัยครับ เอา หมายตัดสินหมายที่ 3 ต่อจาก 26 มา เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่ 3 หมายตัดสินต่อจาก 36 มา หมายเลข แนงแนงแนง หมายเลข 6 อีกครับ <coughs> หมายเลข 6 อีก 266 266 หรือ 299 ท่านผู้ชม คือมาแบบนี้ 266 อ่ะ ปู บัดที่นี่สองตัวคักๆ ขาประจำปูนี่ วางปุ๊บเลยปั๊บเนาะครับเนาะ เอาปู ขอเชิญปูมาหยิบเลขสองตัว เลขสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 หมายล่างของสองตัวแรกปูจัดนะครับ เอ้า หมายล่างของสองตัวแรก หมายแรกของสองตัวล่าง ปู่พญาเต่าหยิบให้หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 หมายแรกของเลขท้ายสองตัวข้างล่าง หมายเลข 7 นะครับเนาะ ปู่จัดหนักครับ บัดที่นี่ต่อจากหมายเลข 7 มา เอาให้เพิ่นคักๆโลด ขาประจำสองตัวตรงๆ เปี้ยๆ วางปุ๊บได้ปั๊บ บ่ต้องไปกลับไปเก็บ อันใดเท่าไหร่ วางเท่าไหร่ได้เท่านั้น เอา ต่อจากหมายเลข 7 มา เว้าไปไว้ลืมเสด็จ ต่อจากหมายเลข 7 มา ตัวตัดสิน เอาปู่ ตัวตัดสินต่อจากหมายเลข 7 มา เชิญครับท่าน เอ้า บาด ใส่หน้าเอิกพอทองแลเลย ไม้ที่สอง ไม้ตัดสินต่อจากหมายเลข 7 มา ตัวเลขท้ายสองตัว หมายตัดสินต่อจากหมายเลข 7 มา หมายเลข number one หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 ร่วมกัน 71 71 สุดยอด เก็บตะก้อนไข่ มาไว้เคียงไว้ยาขัดนี่ เคียงไว้ว่ายาขัด ยอดยางดี เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เท่าไหร่ท่าน เอา โทษแล้ว หมายเลข 8 ไงตัวหนึ่งแล้ว หมายเลข 8 นะครับนะ อันนี้คือเลขธูปปู่พญาเต่านะครับเนาะ เดี๋ยวก็ถามมาเบิ่งเลขธูปพร้อมกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ คนเราแค่เรียนี่ผมว่านี่ ก็สิให้เบิ่งความเป็นที่จักหน่อยอยู่หรอวะเนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เราใส่เกือบก่อน เสียงสนูครับ สนูวาว ผู้เจ้าได้ยินบ่ ดื้อดื้อดื้อ ถึงดื้อดื้อดื้อ ติ้วเติด ตัวเสียงสนู ก็สงสัยนะ ติ้วเติดเหรอ พระเจ้าแลเสียงหยัง เสียงสนูมันเสียงลมแฮง คำว่า คำสิออกติ้วเติดนี่ต้องลมแฮงเด้ ต้องเนาะ ดื้อดื้อดื้อ ติ้วเติด ว่านี่คือลมแฮง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกัน มาเบิ่งพร้อมกันกันนะ ก่อนคุณกล้องสิไปก่อน สิตัดก่อน นะครับเนาะ 81 แล้วท่านผู้ชม <coughs> นี่แหละครับเนาะ เลขธูปปู่พญาเต่า 81 แล้วนะครับเนาะ เบิ่งตัวที่สามนี่เผยไป ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เบิ่งพร้อมกันนี่ อยากหัวตาตาตัวกับพ่อทองแลนี่ เบิ่งเลขธูปซะก่อน มันยังบ่มีเรื่องมีราวกัน เดี๋ยวอันนี้อยู่ไกลๆ คือเป็นทะแมงทะแมงอยู่ เป็นตัวอีหยังนอนี่ อยู่ถ้วยนี่มันคือเป็น คือจังเลข 91 แท้ นี่ไหม คือจังเลข 71 เบิ่งท่านผู้ชม เลข 7 บ่ครับ อยู่ข้างถ้วยนั่น 71 คือ 73 ครับท่านผู้ชม นี่นะครับนะ บ่ต้องเลียเหลือกไปเห็นพอดี เอา เดี๋ยวท่านผู้เจ้าสิเห็นเป็นเลขหยัง เป็น 7 เป็น 9 เป็นหยังก็ว่าไป เป็น 3 เป็น 1 นี่นะครับนะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น บ่ต้องเลียเห็นก็เป็น 91 หรือว่าเบิ่งอย่างหนึ่งก็อาจเป็น 71 เอา ท่านผู้ชม นี่แหละครับ เม้นไว้ โอ้ย แคปไว้ นี่ละ เอา พอ มาเบิ่งเลขธูปต่อ เอา ตัวที่สามกำลังสิโผล่ เอ้ย หมู่เจ้านะครับเนาะ เบิ่งคักๆ กันนะ ตัวที่สามปู่พญาเต่านี่เพิ่นสิให้ตัวไหน เลขโชคลาภใหญ่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ท่านผู้ชม นี่นะครับ ปู่พญาเต่านี่สุดยอดในเรื่องนี้ ใครเข้ามาตลอด ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับเนาะ เพิ่นบ่เคยกลับบ้านมือเปล่าแล้ว เพิ่นใจดีใจงาม เฮ็ดให้ชาวบ้าน ถ้าสมอนี่นอนหลับฝันดีอย่างคัก ถืกได้โชคได้ลาภใหญ่ตัวครับเด้อ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่ตัวปู่พญาเต่า ธรรมดาติเนาะครับเนาะ หนึ่งเด้อครับเด้อ 81 แล้ว บ่เป็นสิ 818 ซะบ่เจ้า เนอะ พ่อทองแลถวย แม่นอยู่ดอกท่านผู้ชม ข่อยว่า 818 อีหลีท่านผู้ชม เบิ่งคักนะครับเด้อ โอ้ย มันจะเป็นคักซะ นี่แหละครับเด้อ เลขปู่พญาเต่ามันก็ให้แล้ว 818 818 นี่คือเลขธูปปู่พญาเต่าเนาะครับเนาะ มา บาดที่นี่ ลาเด้อบาดที่นี่ เอา บ่ต้องเด้อ ไปตั้งท่าเจ้า ครับ ครับ 818 นะครับเด้อ เลขธูป นี่ครับนะ เอา ปู่พญาเต่าครับ ผมมื้อนี้ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณปู่อย่างสูงสุด ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเป็นโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ขอให้ผู้ข้า ให้เอฟซีผู้ข้าได้โชคได้ลาภกับปู่พญาเต่า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกันทั่วหน้าทั่วตากัน 1 ธันวาเลยนะครับ ให้เพิ่นได้คักๆ กับปู่พญาเต่า ขอขอบคุณย้อนหลัง บ่ว่าลาวบ่ว่าน้อย ปู่ก็จัดให้เพิ่นไปโลดเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลา เอาขานท่านผู้ชม เอาเลขปู่พญาเต่าเพิ่นให้ 266 เลขท้ายรางวัลที่ 1 เนี่ย 266 หรือ 299 แล้วก็สองตัวก็คือ 7171 นี่คือเลขสองตัว แล้วก็เลขธูปเบิ่งด้วยกันบางหัน 818 818 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั้น นี่นะครับนะ ขอให้ผู้เจ้าโชคดีเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกับปู่พญาเต่าโค้งสุดท้าย มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ปู่ ผมสิขอลาผู้ข้ากลับบ้านกลับซอง ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย มื้อนี้ท่านผู้ชม ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามกันทุกท่าน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไป พ่อทองเหลือคนแหล่ ครับ ครับ ครับ